បាទឥឡូវយើងបន្តអធិស្ឋានអធិសុនាក្នុងកម្មវិធីផ្សាយពិសេសផ្សាយផ្ទាល់របស់ទូរទស្សន៍កម្ពុជាចិត្តីគ្រប់និងចិត្តីមិត្តិ។នៅពេលនេះវត្តមានរបស់សម្តេចឯកមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនប្រធានប្រសិទ្ធិនៃព្រះរាជជនចក្រកម្ពុជានិងជាប្រធានក្រុមឧត្តមប្រឹក្សាពលព្រះម៉ាក់សានក៏បានអញ្ជើញមកដល់កន្លែងប្រតិភិធីដើម្បីចូលរួមនៅក្នុងឱកាសនៃព្រឹត្តិការណ៍អមតูกម្លាយប្រទីប หนึ่งออมบกสมเปรนประคายในโครงไงตีมวยนี่คงไายจอมพลสมเด็จอาัคารามหาเสนาบดีเตโชหุนเซนประธานคณะองคมนตรีแห่งราชาอาณาจักรกัมพูชาปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชาและสมาชิกรัฐสภากัมพูชา ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรีและประธานพุทธสภาหรือสภาสูงกัมพูชาและประธานสภาสูงสุดของพระมหากษัตริย์มาถึงมณฑลพิธีการแข่งขันเรือภายการลอยประทีปและไหวพระจันทร์ในวันแรกนี้สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโช ฮุนเซนประธานวุฒิสภาชุดที่5ยังคงรักษาเสริมสร้างความเป็นเลิศและเสริมสร้างขอบเขตการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยการค้าการสร้างและพัฒนาประเทศในสหน้าที่ได้แก่หน้าที่นิติบัญญัติหน้าที่บังคับใช้กฎหมายและประธานวุฒิสภาสมัยที่5ในช่วงเดือนที่ผ่านมาผู้นำของคณะกรรมการ คณะกรรมการระดับภูมิภาควุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาได้ทำงานกันอย่างหนักเพื่อทำหน้าที่ของตนให้สำเร็จโดยมีผลงานมากมายประสิทบานคัดคอมบมเป็นกลารเงียบอบตามมุกมีลายแต่ตัวบานรับตพอลชี่บรรตอบปรตัวปูอารเจตีโมตนาพิบตุลจักรสนกจุจิติกรุมในลเวตกาเปรตินียงภายในเป็นนิยงสังเกตเคยเน วัตเมีนอิสระชนสำคัญสำคัญได้บานอัญเชิญมกดอลพระทิเนียงพายดับเบยรงจาทวายในปริวัตนาคิกจำปูปริวัตเมีนดอกพวงคูมพอดมีบุคคลสำคัญสำคัญที่ได้รับเชิญมาร่วมงานเทศกาลแข่งเรือพายการแสดงเรือประดับโคมประทีปไหวพระจันทร์ในวันแรกนี้ได้แก่สมเด็จมหารัฐสภาธิการธิบปดีควณสซดารีประธานสภาแห่งชาติพระาอาณาจักตรตัมพูชาสมเด็จมหาบวรทิ่ปดีคุณ มาเน็ตนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชาและภริยาคือดอรพิทจันมณีม พร้อมทั้งบรมวงศานุวงศม์มุกมนตรีรกำลังรอรับการเสด็จพระราชดำเนินของพระมหากษัตริย์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเทศก,กาลแข่งเรือพายการลอยโคมประทีพทและการไหว้พระจันทร์ในวันเริ่มงานวันแรกนี้สถานีโทรทัรทศน์แห่งชาติกัมพูชากำลังถ่ายทอดสดพระจวงศานุวงศ์หนึ่งในเมินสมุงมนตรีพระบรมมีจวียงกอขปวงมินวัตมยนเนลเวิตกาพายนี่พองาย ขณะนี้รถยนต์พระที่นั่งของเจ้าเหนือหัวพระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาได้เสด็จออกจากประตูชยัยมายังอาคารที่ประทับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเทศกาลประเพณีแข่งเรือพายมีการแสดงเรือคงประทีปและสวดมนต์ไหวพระจันทร์ในโอกาสพิเศษนี้เเบาานจาจนจะชตมมลงวัก ព្រះទានយ៉ាងផែនៅក្នុងឱកាសដែលព្រះអង្គសពព្រះរាជហរតីយាងជាព្រះរាជាធិបតីដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍បន់អមទូកម្ល៉ែប្រទីបនិងអមអមុកសម្ពះប្រខែក្នុងថ្ងៃទី1នេះនៅក្នុងឱកាសដ៏វិសេសវិសាលនេះមហាជនយ៉ាងច្រើនក៏កនៅអមសងខាង រ <chat> <Von callen> ta... <chat> <sharp> ោខៈវិធ័យកំពុងតែថ្លៃនៅព្រៃវន្តនកិច្ចចំពោះព្រៃវត្តមានរបស់ព្រះករាជាអងមចាស់ជីវលុតបងព្រះបាទសំណៃព្រះបរមនាមព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលប្រងសពព្រះរាជតីយាងជាព្រះរាជាធិបតីភាពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងព្រៃពិធីប៉ុនអំទូកមណែប្រទីបផលមកនិងសម្ភាសព្រះខែនៅក្នុងຝួងជនทั้ง2ខាងធនដនតាងថ្វាយຄວາມគោរព กษัตริย์แห่งราชาอาณาจักรกัมพูชาในวันแรกคือวันที่14พฤศจิกาย,ยนของเทศกาลนี้กษัตริย์แห่งราชาอาณาจักรกัมพูชาผู้ทรงเป็นที่เคารพนับถือสูงสุดสเสด็จถึงท่าเรือแล้วพระองค์สเสด็จมาถึงพระที่นั่งสกซันติพิ์หนึ่งกาอัฟววรกรอมกากงประทับเชื่อมลบรัสเชีย ប្រជុំនៃព្រះរាជណាចក្រម្ចាស់ជីវល័យត្បូងព្រះបាទសម្តេចព្រះបរមនាមនរោត្តមសីហមុនីព្រះចៅក្រុងកម្ពុជាធិបតីជាទីគោរពសក្ការៈដកគង់គុំប៉ុនជាការប៉ុណញាថាក្រោយព្រឹត្តិការចាប្រវត្តិសាស្ត្រនៃការក្រង รียบรมริสมบัิเที่แพร่หักซัดในเปรริจันจะกัมพูชีกาลปีจงคายตลาชนามปีปอนทรงได้รับการต้อนรับจากวุฒิสภาสมั<ร>ชิแห่งชาติมีบุคคลสำคัญในคณะรัฐบาลถาวายการต้อนรับเปรฮริวิระกุมรูดไลทคลาระบอบประกานประบาทิสมัจเปรน,นรดม សិរនុព្រះមហាវរៈសាត្រព្រះវររេជមេដាឯកស្រេចបរณភិបទឹកដីនិងឯកភាពចិត្តខ្មែរជាទីគ្រប់សការៈដ៏កំពុងពុំផ mm -hmm> ុននៅគ្រប់កលឫសៈក្នុងប្រជាកិច្ចស្នេហាជាតិនិងការកសាងអភិវឌ្ឍសង្គមជាតិលើគ្រប់វិស័យទាំងពុតិចៈនិងអនាចៈជាពិសេសលើវិស័យមនុស្សធម៌និងសង្គមគិញត្រូវបានព្រះករនាព្រះមហាវរៈសាត្រនិងសម្ដេចព្រះមហាក្សត្រីសបរីរតីយកប្រទេយតុកដាក់ជារៀងដរាបមក បច្ចុប្បន្នបទប្បញ្ញត្តិព្រះករាណាព្រះមហាក្សត្រព្រះវររាជមេដាជិតខ្មែរជាទីសក្ការៈដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតនៃយើងយាងសោយប្រទិវង្គតក្តីតែសម្ដេចព្រះមហាក្សត្រីព្រះវររាជមេដាជិតខ្មែរជាទីសក្ការៈនិងព្រះករាណាជាអង្គម្ចាស់ជីវិតដតបងព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាប្រອង់នៅតែបន្តនៅព្រះរាជ วิรยะกุมารดอดองอดอมนี้นำใบเพียบจำรันริจำรานร,ร,ร,รบอประริชนจากัมพูชีหนังสกเลสอกซานร,รบประเชียรยในประองุกสังกชน,กน,กนพระองค์ทำให้ราชอาณาจักรกัมพูชาเต็มไปด้วยสันติภาพและเพิ่มโอกาสในการสร้างชาติและการพัฒนาในทุกด้านสมเด็จพระบร,รมนาถบาพิตรทรงเป็นกำลังใจ ในรัฐบาลรวมทั้งสถาบันของรัฐอื่นๆรวมใจกันพัฒนาทำให้ราชอาณาจักรกัมพูชามีชื่อเสียงไปทั่วโลกจุมบูปรีวัตเมีนดอกฟงุงพอระบะประองปีสัมณะนัดนักนมกมปูลระบะเชียนแต่งสถาบันพระสภีรัสภีริจรัฐพิบาลอิสระชนสำคัญสำคัญในขนมจูเ่ ព្រះរាជរដ្ឋាភិបាលនិងស្ថាប័នព្រឹទ្ធសភារដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាឧត្តមប្រឹក្សាផ្ទាល់ព្រះមហាក្សត្រក៏កំពុងតែថ្លាយនៅព្រៃវត្តនគិញចំពោះព្រៃវត្តមានដល់ខ្ពង់គូបំផនរបស់ព្រះករាជាអងមចាស់ជីវលុតដងព្រះបាទសម្ដេចព្រះបរមនីតព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពសក្ការៈដល់ខ្ពង់គូបំផនក្នុងឱកាសដែលព្រះអង្គមានព្រៃវត្តមានដល់ខ្ពង់គូនៅក្នុងព្រៃពិធីបន់គំទូកម្លាយប្រទីប នឹងអសម្បុកសម្เพះប្រខែក្នុងថ្ងៃទី1ដ៏វិសេសវិសាលនេះប្រវត្តិមានដ៏អដងដំពងខ្ពស់បំផុតនៃព្រះរាជាអង្ម្ចាស់ជីវលិទ្ធបងព្រះបាទសម្ដេចព្រះបរមនាមព្រះមហាក្សត្រនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាគឺជាការលើកទឹកចិត្តដល់ថ្នាក់ដឹកនាំកម្ពុជារបស់ជាតិយើង ក៏ដូចជាព្រះជវងសានវងដែលមានវត្តមាននៅក្នុងឱកាសដ៏វិសេសវសានេះដើម្បីបន្តដឹកនាំរាជរដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាស្ថាប័នរដ្ឋនានាឲ្យកាន់តែរីកចម្រើនថែមទៀតធ្វើយ៉ាងណាឲ្យប្រទេសចក្រកម្ពុជាកាន់តែមានឈ្មោះល្បីល្បាញរន្ទឺនៅទូទាំងពិភពលោកហើយព្រះវត្តមានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់របស់ព្រះកណារជាអង្គម្ចាស់ជីវិតដ្បូងព្រះបាទសម្ដេចព្រះរមនាន หกสัในการแข่งเรือพายปีนี้ร่วมด้วย25เขตหรือจังหวัดทั่วราชอาณาจักรกัมพูชาที่มาร่วใ um มวในพิธีนี้ด้วยพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดม สีหมูนีเสด็จมาในพิธีเปิดเทศกาลแข่งเรือพายการลอยโคประทีบและไ่ว้พระจันทร์ซึ่งจัดขึ้นเป็นเวลาสามวันในปีคริสต์ศักราช2024หนึ่งสเปรพระคารยะเปลวใบไงขนงชน้ำปีปอนมาเัยบุญจการปนาธาปริจิญจะกัมพูชีกรอมกากรงประทับดรอตังเจตจุมในอองแพรหักรั์ ដោយព្រះករណាព្រះបាទសម្តេចព្រះបរមនាថព្រះហមសាននៃព្រះរាជាជនចក្រកម្ពុជាពី1អាណត្តិទៅ1អាណត្តិកាន់តែមានការរីកចម្រើនជាពិសេសរាជរដ្ឋាភិបាលចំនួន6អាណត្តិកន្លងមកក្រោមការដឹកនាំដ៏ពំកោះនិងប្រកបដោយកិច្ចដឹកនិតរបស់សម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនអតីតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃគណៈរដ្ឋបាលទីนําដោយសម្ដេចគុណម៉ាណិតក៏មានថលាំងនិងកាទូរឬរុន ด้วยพลังและการสนับสนุนจากจอมพลสมเด็จอัคารมหาเสน,นาบดีเตโชอุนเซนเพื่อพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นเทปเดยฮนมานัดก่อกรมป่งตายนักน้อมประกอบลอยเพียบสวาร์ัทหน่งประกอบลดยทามะเพียบบรรทอปีสัมบัตอาเกะมหาเสนาบปเดิโชฮอนเซนดำใบทั่วการอาฟิวัตปฏิชีพอาการไตริจมรานพองได